ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เพนนะคะ ชื่อจริงสุทธิดาชุมชวนนท์นะคะ วันนี้มาร่วมกับทีมกสิกรรมธรรมชาตินะคะ เข้ามาที่ในวัดนะคะ ตอนนี้ก็มาช่วยกันสร้างฝายกั้นน้ำและที่กักเก็บน้ำนะคะ เผื่อวันข้างหน้าฝนตกลงมาเราจะได้มีน้ำมารดต้นไม้ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผืนแผ่นดินนะคะ เพราะว่าเรามาจัดการกับระบบน้ำตอนนี้ ในวัดยังไม่มีระบบน้ำนะคะ พอฝนตกมาน้ำก็จะไปหมดเลยค่ะ มันทำให้พื้นดินเนี่ยไม่ชุ่มชื้น
อืม
วันข้างหน้าเนี่ย เราก็จะได้ใช้ประโยชน์ค่ะ กับต้นไม้อะไรที่ปลูกเนี่ยค่ะ มันก็จะใหญ่โตขึ้นนะคะ แล้วมาเรามาห่มเอาฟางห่มดินนะคะ
อืม
ตรงนี้จะเพิ่มจุลินทรีย์ให้ดิน
ค่ะ
ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตขึ้น
อา
แล้วมันก็จะช่วยเก็บความชุ่มชื้น น้ำมันจะระเหยขึ้นข้างบนช้า
อืม อืม
แล้วกลางวันเนี่ยมันจะร้อนอากาศ แล้วกลางคืนเนี่ยมันจะชื้นภาคใต้ เราก็มาช่วยตรงนี้ได้เกี่ยวกับระบบนิเวศตรงนี้